These are matters for Adepti. Stay out of my way. Insignificant.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาพบกันกับ ที่ Genshin Impact นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพ คลิป Genshin มานานนะครับ อัพอันสุดท้ายน่าจะเป็นซิงชิลนะครับ เมื่อประมาณช่วงเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่ที่ My Character เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มาอยู่กับ พี่เซียวนะครับ ยักษาเซียนผู้พิทักษ์ลีเย่ ผู้มีสมญานามว่าผู้กำราบอสูรและยักษาผู้พิทักษ์นะครับ เซียวนะครับเป็นตัวละครที่รัศาอยากได้มากนะครับ ถึงขั้นกับแบบว่าไม่ยอมอธิษฐานอะไรเลยนะครับ แล้วก็ เก็บเม็ดอธิษฐานเพื่อมาอธิษฐานเซียวนะครับ แต่สุดท้ายแล้วพวกผมก็ไม่ค่อยใช้กันนะเซียว เพราะในความคิดผมมันใช้ยากนะครับ ในความคิดผมนะ มันใช้ยากนะครับ โอเค มาดูค่า stat เบื้องต้นที่โชว์อยู่ที่ขวามือนะครับ พลังชีวิต 19,744 นะครับ พลังโจมตี 2,252 พลังป้องกัน 1,020 ความชำนาญธาตุ 49 นะครับ โอเค ต่อจากนี้เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันนะครับ อาวุธนะครับผมใช้เป็นเดธแมทนะครับ ระดับขัด 4 นะครับ ก็เติม BP อัศวินเพื่อเอานี่มาให้ ไอเซียวเนี่ยครับ คุณเขาเรียกว่าอะไรวะ Little Giant นะครับ ยักษ์ตัวน้อยนะครับ <laughs> โอเค ก็พลังโจมตีพื้นฐานก็ 454 นะครับ ออฟลองก็เป็นอัตราคริ 36.8 นะครับ ผมเลือกตัวนี้ทำให้ผมตัดเรื่องปัญหา ต่อไปนี้ด้วยนะครับ คือปัญหา artifact โอเค เดี๋ยวปัญหาเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าคือว่าผมได้ตัดปัญหาอะไรไปนะครับ artifact นะครับ ผมใช้เป็นเซต artifact ม่วงนะครับ Vermilion ซึ่งผมมองว่าเป็น artifact ที่ ออกแบบมาสำหรับเซียวมาสำหรับเซียวมาสำหรับเซียวเลยนะ ผมมองว่า เพราะอะไรครับ เพราะผมมองว่ามันมีหน้ายักษ์นะครับ เนี่ยครับ ผมเลยมองว่ามันออกแบบมาเพื่อเซียวนะครับ <laughs> หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ว่าตัวอื่นจะใช้ได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าผมไปดูแล้ว ไปดูจาก YouTube ช่องอื่นมานะครับ เขาบอกว่าเซียวใส่เซตนี้โอเคที่สุดนะครับ ส่วน ถ้าใส่ 2 ชิ้นนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตี 18% เนาะส่วนเซต 4 ชิ้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงนะครับ ก็ น่าจะประมาณแล้วถ้าพลังชีวิตลดต่ำลงพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับ เพราะว่าเซตเนี้ยที่ถ้าเกิดมันใช่นะคือ เวลาเซียวมันใช้ ulti ใช่ไหมมันจะเลือดมันจะลดลงนะครับ แล้วก็มันจะทำให้พลังโจมตีแรงขึ้นอีกนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ ดอกไม้เลยนะครับ ไม้ครับ ไฮไลท์จะอยู่ที่อัตรา cri นะครับ แล้วก็ความแรง cri ก็ถือว่าสมดุลกัน ก็ยังโชคดีที่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตี บวกเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ4ข้อ อันนี้เป็น ผมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับผมมันคือมันเพิ่มแต่ เรื่องการโจมตีอ่ะ เรามาดูขนนกกันต่อนะครับ ขนนกก็แอบ เสียใจนิดหน่อยเพราะว่าตอนอัพมันบวกพลังป้องกันมาให้เยอะนะครับ ส่วนที่ยังเป็น ไฮไลท์ก็ยังเป็น ที่ได้อัตรา cri แล้วก็ความแรง cri พร้อม มาในอันเดียวกันนะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ไม่ถือว่าเป็นไฮไลท์เท่าไหร่นะครับส่วนอีกอันนึงก็ได้มาเป็น พลังชีวิตบวกนะครับ นกมาดูต่อมาที่นาฬิกาทรายนะครับ นาฬิกาทรายผมก็ใส่เป็นออฟหลักเป็นพลังโจมตีนะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่ ได้ความแรง cri มาที่ 18.7% นะครับ ผมเห็นคนอื่นเขาได้ 30 ผมก็อยากได้อย่างนั้นเหมือนกันนะ แต่มันกระจายกระจายกัน มันเกี่ยวกับดวงอ่ะ ผมมองอย่างนี้นะ artifact เกลือกว่ากาชายนะครับ ในความคิดผมนะ เกมเนี้ย บางวันลงอยู่ 2 วันเนี่ย กดไอ้เม็ดพระจันทร์เสี้ยวไป 4-5 เม็ดแล้วแม่งยังไม่ออกไอ้ตัวที่ออกมาเลยนะครับ โอเคมาดูถ้วยครับ ถ้วยผมใส่เป็นพลังโจมตีครับ ก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นตัวนี้นะ ผมใส่เป็นตัวนี้ ผมใส่เป็นตัวความเสียหายลม แต่ว่าทีนี้ผมอยากจะมาเน้นความแรง cri แล้ว ก็อัพตัวนี้ครับ โชคดีนะครับที่ มันมีทั้งอัตรา cri ทั้งความแรง cri ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้โจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนสุดท้ายปัญหา ที่ผมสามารถแก้ได้จาก Death Match คือผมไม่ต้องไปใส่อัตรา cri นะครับ ที่ หน้ากาก แต่ก่อนหน้านี้คือเอาอัตรา cri มาใส่ ผมน่าจะใส่ตัวนี้แหละ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นชุดนี้พอ ใส่ Death Match แล้วก็ ตัดเรื่องอัตรา cri ออกไปเลยนะครับ ก็มาใส่เป็นออฟหลักของหน้ากากเป็นความแรง cri นะครับ แล้วก็ ออฟรองก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ จะน่าสนใจก็แค่พลังโจมตี 16% บวก 16.9% นะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะปลดแล้ว ผมดาวผมยังปลดไม่ได้ครับ เพราะว่าผม งบน้อยนะครับ เกมเมอร์งบน้อย อ่ะส่วนพรสวรรค์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้อัพ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็เป็น 988 ก็เป็น 989 นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้เสี้ยวเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แทบจะไม่ได้ใช้เลยแหละ ว่าเอามามีประดับไว้นะครับ โอเค ค่า stat โดยรวมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อัตรา cri นะที่คนเขาจะดูกัน อัตรา cri ก็จะอยู่ที่ 89 นะครับ ความแรง cri ก็จะอยู่ 176 นะครับ ก็ฟื้นฟูพลังงานก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมเห็นเขาแนะนำกันที่ 130 นะครับ ก็ได้นี่อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เซียวของผมจะแรงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย อ่ะโอเคครับ ผมมาทดสอบเซียวอยู่ที่ ดัน artifact อยู่ที่ ที่ไหนอะซูมารุแล้วกันนะครับ ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะเอาซูโค้ดเป็นแบตเตอรี่ เป็นตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เป็นเน็ตเป็นตัว buff ตรงหลีเป็นตัว โล่นะครับ เป็นตัวโล่ โอเค เริ่มกันเลยครับ โอเคครับ มาลองดูกัน เมื่อกี้ออกไปเก็บ อะไรวะออกไปเก็บพลังมาก่อนนะครับ เอาเก็บ energy มาก่อน มา
Time
ตรงหลีกลางโล่ ซูโคส รวบเลยอีหนูเป็น
Enhanced animal module.
เน็ตปั๊บ
Everybody stand back!
ปัง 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 พุ่งแล้วแทง
Now you're testing my patience.
พุ่งแล้วแทง พุ่งแล้วแทงพุ่งแล้วพุ่งแล้วแทงพุ่งแล้วแทงพุ่งแล้วแทง
Yeah.
พุ่งแล้วแทงเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ เห็นเราว่า damage ประมาณ 40,000 นะ หมื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ยังเล่น Abyss ไม่ผ่านแฮม โอเคครับสำหรับ My Character นะครับ part เซียวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีข้อแนะนำอะไรผมก็ฝากคอมเมนต์ผมไว้ด้วย ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าน่าจะแต่งไงน่าจะอัพยังไงน่าจะอะไรยังไงดีนะครับ ผมจะเป็นพระคุณอย่างมากเลย เพราะว่า ผมยังไม่ผ่าน Abyss ชั้น 12 เลยนะครับ ผมไปถึงแค่ ชั้นที่ 11 ห้อง 3 เองนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนฝากดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ